คุณครับ คุณครับ นี่กระเป๋าเงินคุณครับ
จริงด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอ่องั้นเดี๋ยวฉันให้เงินคุณเป็นการตอบแทนดีไหมคะ
เออไม่เป็นไรหรอกครับ ที่ผมทำไปเนี่ยผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรอกครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
มอส แกดูคนนั้นดิ ฉันว่าเขาดูเป็นคนดีมากเลยนะ
โหเธอมันก็แค่คนเร่ร่อนน่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะ มันก็วิ่งราวแถวนี้เนี่ยแหละ
ฉันว่าแกอคติเกินไปหรือเปล่า
อคติอะไรหึนี่เธอไม่เชื่อฉันใช่ไหมถ้าเธอไม่เชื่อฉันเนี่ยเธอคอยดูได้เลย
มอสเงินฉันหายอ่ะ
นั่นไงฉันบอกเธอแล้ว หืมไอ้ขี้ขโมย
เฮ้ยรอด้วยดิ
เฮ้ยไอ้ขโมย หยุดนะเว้ย เฮ้ย ตัวก็อ้วนไม่วิ่งไวยังวะ
ฉันว่าเราคาดเขาแหละตามไปไม่ทันแล้วเนี่ย
ตัวมันอ้วนแบบนั้นน่ะวิ่งไปไหนได้ไม่ไกลหรอก ไป หายไปไหนของมันไว้อ้วนโถ่เว้ย มานี่เลย มานี่ไอหัวขโมย เงินอยู่ไหน
เออเงินอะไรครับผมไม่ได้เอาไปนะ
ถามว่าเงินอยู่ไหนซ่อนไว้ตรงไหน
เออผมไม่ได้เอาไปนะครับ
ถ้าไม่ได้เอาไปอ่ะแล้วแกจะวิ่งหนีทำไม
ก็ผมคิดว่าพวกคุณอะมาจากศูนย์พักพิงอะครับ
ศูนย์พักพิงอะไรของแกวะ
ก็พวกเขาอะเห็นผมเป็นคนเร่ร่อนนะครับแต่ผมไม่ใช่คนเร่ร่อนนะครับ ผมอะมีครอบครัว แต่ตอนเนี้ยลูกสาวผมป่วยอะครับผมก็เลยต้องมาทำงานหาเงิน
ไข่มุกแกอย่าไปเชื่อมันนะ ไอ้พวกแบบเนี้ยฉันเจอมาเยอะแล้ว แต่งเรื่องเก่ง คิดแต่จะขโมยนั่นแหละ ถ้าเงินอยู่ไหน
ผมไม่ได้ไปจริงๆนะครับ
จะบอกปะ ถ้าไม่บอกเนี่ย เอ้ยไม่บอกใช่ไหม ตะกร้าเนี่ยฉันพังมันแน่จะบอกไหม
ก็ผมไม่ได้เอาไปอ่ะ ก็ผมบอกผมไม่ได้เอาไปไง
เฮ้ยทำไมพูดยากพูดเย็นอย่างวะฮะ ไม่บอกเนี่ยจะให้โทรหาตำรวจป่ะเอาไหม ไข่มุกโทรศัพท์มา สวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับ จับมันเลยครับมันนี่แหละขโมยเงินเพื่อนผมไป
ใช่ค่ะ จับมันไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
ฉันหมายถึงจับแกนั่นแหละ
เธอพูดอะไรของเธอไข่มุก
แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ฉันรู้ว่าแกเนี่ยขโมยเงินฉันไป ฉันรู้ฉันเห็นมาตลอดนั่นแหละ แต่ที่ฉันไม่พูดเนี่ย เพราะฉันจะดูว่าแกจะโกหกฉันนานสักแค่ไหน และยิ่งแกมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่เขาอ่ะ ฉันรับไม่ได้ว่ะ
ไข่มุก ฉันจะไปเอาเงินเธอตอนไหนฮะคือทั้งตัวฉันเนี่ยก็ มีแต่ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
แล้วเนี่ยอะไร
ไข่มุก มีเงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยไข่มุกเพื่อนรัก ไข่มุก คือ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันอธิบายได้นะเว้ยคือมัน
แกไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนฉันมาตลอดนะเว้ย แต่แกก็ปล่อยความโลภครอบงำตัวเองแบบเนี้ย แกกล้าทำกับฉันได้ไงวะ ฉันเพื่อนกันนะเว้ย ยังไม่พอนะ แกมาทำแบบนี้ใส่เขาอีกอะ ฉันไม่ยกโทษให้แกแน่นอน
เฮ้ยไข่มุก ฉันขอโทษ มันไม่ได้เป็นแบบที่แกคิดเลยนะเว้ยคือฉันอธิบายได้อ่ะมัน
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ย ไข่มุก
มอส ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังอย่างหนึ่งนะ ความซื่อสัตย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี แต่แกกลับไม่มีมันเลยไง จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ครับ
มานี่ไข่มุกไปกันก่อนมันโวยไข่มุก โอ๊ย ไข่มุก
เป็นไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ โอ้ แตกหมดเลยอะ
คือ ให้ฉันซื้อให้คุณใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ ขัดรองเท้าไหมครับ รับขัดรองเท้านะครับ ขัดรองเท้าครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้า สวัสดีครับ
คือว่า วันนี้เนี่ยฉันมีของมาให้คุณด้วยนะคะ นี่ค่ะ
อะไรเหรอครับ
คุณลองเปิดดูสิคะ
โห สวยจังเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณฉันละค่ะ เพราะคุณเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์ คนดีๆแบบคุณเนี่ยก็ต้องรับสิ่งดีๆตอบแทนแบบนี้แหละค่ะ ใครไม่เห็น แต่ฉันเห็นนะคะ
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ